ท่านทั้งหลายครับ ได้พูดถึง ปาริสุทธิศีล สี่ คือศีลที่ทำให้เกิดความบริสุทธิ์ โดยเฉพาะได้ยก ที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการกินเราก็คือเรื่องของการ พิจารณา บทพิจารณาที่เราเรียกว่าปัจจเวกขณะ เราจะคุ้นเคยกับการ สวด การพิจารณา ทั้งตอนทำวัดเช้า ทำวัดเย็น หรือแม้แต่ในการ สวดมนต์ตอนเช้ามืด เพราะฉะนั้นในบทพิจารณาต่างๆจึงถือว่า มีความสำคัญมีความจำเป็น บางทีเรานึกว่าการรักษาศีลก็คือข้อปฏิบัติ ทั่วๆไป แต่แท้ที่จริงแล้วแม้แต่เรื่องการกิน การใช้วัตถุสิ่งของ ก็ก่อให้เกิดความบริสุทธิ์ เป็นศีลเหมือนกัน ที่เรียกว่า ปัจจัยหรือว่าปัจจัยสันนิสิตศีลก็คือศีลที่เกี่ยวข้องกับ การพิจารณาปัจจัย ซึ่งมีอยู่3บท บทที่1ก็คือบทยถาปัจจยัง พิจารณาในเวลา รับ อีกบทหนึ่งก็คือบท ตังคณิกาปัจเจเวกขณะคือบทปฏิสังขายโย พิจารณาในเวลาใช้ในเวลาฉัน อีกบทหนึ่งก็คือบทอตีตปัจเจเวกขณะบทอัจฉมยา พิจารณา หลังจากการ ฉันการใช้ เมื่อเผลอลืม ในเวลาใดเวลาหนึ่ง บทอตีตปัจเจเวกขณะก็เป็นบทที่มาคอย สำรองเรียกว่าสำรอง แก้ตัว เผื่อเผลอไม่ได้พิจารณาทั้งสองเวลา ที่ทรงสอนให้พิจารณานั้น บางทีเราสวดไปเราก็ไม่รู้ความหมาย เพราะฉะนั้นจะ ยกมาพูดให้ท่านทั้งหลายได้รู้ความหมายเพื่อจะได้เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติได้อย่าง ถูกต้อง บทแรกที่เราสวด ในตอนเช้าทำวัดเช้า ก็คือบท ธาตุปฏิกูลปัจเจเวคขณะ ซึ่งตอนเช้านั้นเราสวดต่อจากบท ตังคณิกะปัจเจเวคขณะ แต่ไว้ บทยถาปัจจยังหรือธาตุปฏิกูลปัจเจเวคขณะนี้ พระโบราณอาจารย์ท่านให้ พิจารณาในเวลารับ ทีนี้บทธาตุปฏิกูลปัจเจเวคขณะ ตามหัวข้อก็แปลว่า การพิจารณาปัจจัยสี่ โดยความเป็นธาตุสี่ แต่ก็การพิจารณา โดยความเป็นของปฏิกูล ปัจจัยสี่ เครื่องนุ่งห่ม อาหาร ที่อยู่อาศัยยารักษาไข้เนี่ย พระพุทธองค์ทรงวางแนวให้พิจารณา อย่างหนึ่ง ให้มอง โดยความเป็นธาตุ อีกอย่างหนึ่งให้มอง โดยความเป็นของปฏิกูล ที่ให้มองเป็นธาตุนั้นเป็นธาตุสี่ เพื่อให้ เราทุกคนนั้นได้ คลายความยึดมั่นในความเป็นตัวเป็นตน คืออะไรก็ตามถ้าเกิดว่าเรามีความยึดว่าเป็นของเรา หรือสำนวนที่ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าอะไรยึดว่าเป็นของกู เป็นตัวกูเป็นของกูแล้วก็ มันก็ไม่มีความ เวลาสิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลง แปรผันไป ก็เกิดความทุกข์ ความเศร้าโศกเสียใจ ทั้งหมดทั้งมวลนั้น เพราะความ ยึดติด เพราะความยึดมั่น คนเราถ้ายึดติดถ้ายึดมั่นแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะ สละทิ้งได้มันเป็นห่วง ที่ท่านบอกเป็นห่วง ห่วงที่ทำให้เราไปไหนมาไหนนั้นสละไม่ได้ แม้แต่การจะสละออกจากวัฏฏะสงสารก็สละไม่ได้ เพราะมีความยึดความติด ในห่วงเหล่านี้ เพราะฉะนั้นพิจารณา ให้เห็น แยกส่วนออกเป็นธาตุสี่ ในขณะเดียวกัน พิจารณาย่อยลงไป จนหาความเป็นตัวเป็นตนไม่ได้แล้ว ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเครื่องนุ่งห่มเนี่ย ก็ตามจะเป็นอาหารการกินก็ตามจะเป็นที่อยู่ที่อาศัยก็ตามจะเป็นยารักษาไข้ก็ตาม พอเรามองพิจารณาว่าแรกเริ่มเดิมทีของสิ่งเหล่านี้มันมาจากไหน อย่างเช่น เสื้อกางเกง ที่มีราคาแพงๆ ก่อนที่จะถึงจุดที่ เราเรียกมันว่าเสื้อเนี่ย มันผ่าน วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง ถ้าเราลองย่อยสลายกลับไปสู่สภาวะเดิมความเป็นเสื้อก็ไม่มี ความเป็นตัวเป็นตนก็ไม่มี นอกจากพิจารณาโดยความเป็น ธาตุสี่ ก็ให้พิจารณาโดยความเป็นของปฏิกูล เป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก สิ่งอะไรที่สกปรกสิ่งอะไรที่น่าเกลียด เราทุกคนไม่อยากจะเกี่ยวข้องเราทุกคนไม่อยากจะแตะ มีแต่อยากจะหนีให้ห่างๆ ความคิด ความยึด ในสิ่งที่สกปรกโสโครกว่าเป็นของตัวเองว่าเป็นของเราคงไม่มี เพราะฉะนั้นในบทยถาปัจจยังจึงสอนให้พิจารณา อย่างนั้น เราลองมาดูความหมาย ท่านทั้งหลายลองเปิดหนังสือดู บท ธาตุปฏิกูลปัจจเวกขณะ บทแรก ยะถาปัจจยังภวัตมานัง ธาตุมัตตเมเวตัง ยะทิทังปิยะทิทังจีวรัง ตทุปคุญจโกจปุคโลธาตุมัตตโกนิสสโตนิชีโวสุญโย สัพพานิปนะอิมานิ อชิคุชนียานิ อิมังปูติกายังปตวาอติวิยะชิคุชนียะเจชนียานิชายันติ ความหมาย ของบทพิจารณาบทนี้ ยถาปัจจยังภวัตมานังธาตุมัตตเมเวตังยะทิทังปิณฑปาโต คือท่านบอกว่าบิณฑบาตเนี้ย ไม่ใช่ จีวรก่อน ยถาปัจจยังวัตมานังธาตุมัตตเมเวตังยะทิชังจีวรัง ท่านบอกว่าจีวรนี้คำว่าจีวรนั้นเป็น คำแทนของเครื่องนุ่งห่มทั้งหลาย เวลาเราเป็นฆราวาสเราก็ใช้ เสื้อผ้า หรือเครื่องนุ่งห่มอะไรต่างๆ จีวรนี้เป็นเพียงธาตุสี่เท่านั้น คือเป็นดินน้ำลมไฟ มันเป็นส่วนผสมของดินน้ำลมไฟมันจะเกิดกลายเป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นจีวรเป็นเสื้อเป็นกางเกง ก่อนที่จะมีการผลิตมาให้เป็นเครื่องนุ่งห่มอย่างที่ปรากฏกับสายตาของเรานั้น พอมองย้อนไป เราจะเห็นว่า ความเป็นผ้า มันเกิดมาจาก สิ่งอื่นทั้งนั้น ผสมผสานกัน อย่างเช่นเสื้อตัวหนึ่งหรือกางเกงสักตัวหนึ่งเนี่ย ผ่านกระบวนการผลิตจากวัสดุอะไรบ้าง เราก็จะเห็นว่าไอ้ต้นตอของผ้าเลยเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ได้โผล่ อุบัติขึ้นมาเป็นผ้าเลย มันผ่านองค์ประกอบ หลายส่วนหลายประการจึงมารวมกันเป็นผ้า เพราะฉะนั้นเพื่อให้เรามองว่า ไอ้คำว่าผ้าคำว่ากางเกงมันอยู่ตรงไหน พอแยกย่อยออกไปแล้วก็หาความ เป็นผ้าไม่ได้หาเป็นกางเกงไม่ได้หาความเป็นจีวรไม่ได้ อันนี้พิจารณาโดยความเป็นธาตุสี่ แล้วก็พิจารณาต่อไปว่า ตาพุตทุปปุญจโกจะปกโร ธาตุมัตตโกนิสโตนิชีโวสูญโย และคนที่บริโภค ใช้สอย จีวรหรือว่าเครื่องนุ่งห่มนั้น ไม่ใช่สัตว์ มิใช่ชีวะ นิสโตนิชีโวสุญโย ว่างเปล่าจากตัวตน สิ่งของเครื่องนุ่งห่มที่เราใช้สอยก็เป็นเพียงธาตุสี่ คนที่บริโภคใช้สอย ตทุปปุญจโกเนี่ยคนที่บริโภคใช้สอยก็ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่ชีวะ ว่างเปล่าจากตัวตน พิจารณาสิ่งที่เราเกี่ยวข้อง แล้วก็ย้อนมาพิจารณาตัวเราที่จะใช้สอย เครื่องนุ่งห่มเหล่านั้น ว่าแม้ตัวเราก็เหมือนกัน ที่สมมติว่าเป็นตัวตนเป็นคนเนี่ย เมื่อย่อยสลายไปก็ไม่แตกต่างจาก วัตถุสิ่งของที่เราใช้สอย ก็เป็นธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ ถ้าเราแตกดับขึ้นมาความเป็นคนก็ไม่มี เช่นเดียวกัน นะคนใช้ก็ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ชีวะแล้วก็ว่างเปล่าจากตัวตน แล้วพิจารณาต่อไปว่า สัพพานิปนะอิมานิ จีวรานิ อาชิคุชนียานิ ท่านบอกว่าก็แลจีวรหรือเครื่องนุ่งห่มนี้ ทั้งหมดนี้ อาชิคุชนียานิเป็นของไม่น่าเกลียด เครื่องนุ่งห่มต่างๆ เมื่อยังไม่ได้ใช้สอยนั้นก็เป็นของ สวยสดงดงาม ไม่น่าเกลียด อิมังปูติกายังปตวาอติวิยะชิคุชนียานิชายันติ แม้จะเป็นของไม่น่าเกลียดไม่โสโครก แต่ พอมาสวมใส่ร่างกายของเราซึ่งเปื่อยเน่าเนี่ยอิมังปูติกายังปตวาเนี่ย พอมาถึงร่างกายของเราที่เปื่อยเน่านี้ อติวิยะชิคุชนียานิชายันติ ก็กลับกลายเป็นของที่ น่าเกลียดโสโครก เดิมมันเป็นของสะอาด พอมาอยู่กับเรา กลายเป็นของไม่สะอาดซะแล้ว เดิมหอม พอมาอยู่กับเรา กลายเป็นของเหม็นซะแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลที่ก่อให้เกิดความน่าเกลียดเกิดความเหม็นเกิดความสกปรกเพราะอะไร เพราะมาแตะต้อง สังขารร่างกายของเรา นี่ท่านสอนให้พิจารณา เดิมมันดี เดิมมันน่าชื่นชม แต่พอมาแตะต้องร่างกายของเราก็กลายเป็นของสกปรกโสโครกไป นี่เรื่องเครื่องนุ่งห่ม แม้ในอาหารการกิน ก็เฉกเช่นเดียวกัน เรียกว่าอธิบายอย่างเดียวท่านทั้งหลายก็คงเข้าใจได้ทั้งปัจจัยสี่ ปัจจัยที่สองก็คือยถาปัจจยังภวัตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยะทิทังปิณฑปาโต บิณฑบาตนี้หรือว่าอาหารเนี่ยเป็นคำแทนของอาหาร อาหารและบิณฑบาตนี้เป็นเพียงธาตุสี่เท่านั้น ตทุปปุญญโกจปุกโลธาตุมัตตโกนิสัตโตนิชีโวสุญโย ส่วนบุคคลผู้บริโภคบิณฑบาตนั้นเล่า ก็เป็นเพียงธาตุสี่ มิใช่สัตว์มิใช่ชีวะ ว่างเปล่าจากตัวตน สัพโพปนายังปิณฑบาโตอาชิคุจนิโย อาหารบิณฑบาตทั้งหมดนี้ เดิมเป็นของไม่น่าเกลียด อิมังปุติกายังปตวาอติวิยะชิคุจนิโยชายติ พอมาถึงร่างกายอันเปื่อยเน่านี้เรื่องร่างกายของเรานี้ก็กลายเป็นของ น่าเกลียดโสโครก แบบเดียวกับ เรื่องเครื่องนุ่งห่ม อันนี้อาหาร ทีนี้ปัจจัยประเภทที่สาม ยถาปัจจยังภวตมานังธาตุมัตตเมเวตังยะทิทัง เสนาสนัง เสนาสนะนี้ ก็เป็นเพียงธาตุสี่เท่านั้น ตทุปปุญจโกจปุกโลธาตุมัตตโกนิสโตนิชีโวสุญโย ส่วนบุคคลผู้บริโภคผู้ใช้สอยเสนาสนะ ก็เป็นเพียงธาตุสี่ มิใช่สัตว์มิใช่ชีวะ ว่างเปล่าจาก ตัวตน สัพพานิปนะอิมานิเสนาสนานิอาชิคุชนียานิ ก็แลเสนาสนะทั้งหมดนี้ เดิมเป็นของไม่ น่าเกลียด อิมังภูติกายังปตวาอติวิยะจิคุจนิยานิชายันติ แต่พอมาถึงร่างกายของเรา ร่างกายของเราได้ใช้ได้บริโภคเท่านั้น มันก็กลับกลายเป็นของที่ น่าเกลียดโสโครก อันนี้พูดถึงเสนาสนะ บ้าน เรือนที่พักพาอาศัยต่างๆ พอเราใช้สอยแค่นั้น ก็กลายเป็นของสกปรกไป จะเป็นอาหารจะเป็นเสนาสนะก็เช่นเดียวกัน เกิดมาจากธาตุสี่ทั้งนั้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน และปัจจัยสี่ประการสุดท้าย ยถาปัจจยังโพธมานังธาตุมัตเมเวตังยะทิทัง คิลานะปัจจยะเภสัชชะปริขาโร บริขาร ที่เป็นเครื่องบำบัด ความเจ็บป่วย ที่เป็นที่พึ่งของคนไข้นี้ ก็เป็นเพียงธาตุสี่ ตทุปปุญญโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสัตโตนิชีโวสุญโย ส่วนคนที่บริโภคใช้สอย คิลานปัจจัยเภสัชก็คือยารักษาไข้นั้น ก็ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ชีวะว่างเปล่าจาก ตัวตน สัพโพปนายังคิลานปัจจยเภสัชปริขาโรอชิคุชนิโย ยุกยารักษาไข้แม้ทั้งหมดนี้เดิมก็เป็นของไม่น่าเกลียด อิมังปูติกายังปตวาอติวิยะจิคุชนิโยชายติ แต่พอมาถึงร่างกายของเหล่านี้ร่างกายอันเปื่อยเน่าอันเน่าเปื่อยของเหล่านี้ ก็กลายเป็นของ สกปรกน่าเกลียดโสโครก เพราะฉะนั้นบทนี้ให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจคิดว่า ฟังความหมายเดียว ก็คุมไปถึง ปัจจัยสี่ ท่านสอนให้พิจารณา โดยความเป็นธาตุสี่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เพื่อคลายความยึดมั่น ถือมั่น เพราะความยึดมั่นถือมั่นในสมบัติก็ตาม ในคนที่เกี่ยวข้องก็ตามนั้น บางทีเรานึกว่าอย่างเช่น เรามองง่ายๆบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรา เรานึกว่า พ่อแม่ พี่น้องหรือบุคคลที่รักของเราเนี่ย จะอยู่กับเรา ชั่วฟ้าดินสลาย พอเรานึกอย่างนี้ปุ๊บความยึดความติด ก็เกิดขึ้นกับเรา โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้เตรียมใจคนที่ไม่ได้ศึกษา เมื่อ สิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงแปรผันไป เจ็บป่วยบ้าง ล้มหายตายจากบ้าง ก็เกิดความ เศร้าโศก เสียใจ อันนี้เกี่ยวกับบุคคล แม้แต่วัตถุสิ่งของก็เช่นเดียวกัน วัตถุสิ่งของจะเป็น เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย หรืออาหารการกินต่างๆ บางครั้งบางสิ่งบางประการไม่เป็นไปอย่างที่เราคาด ไม่เป็นไปอย่างที่เราหวัง หรือบางสิ่งบางประการชำรุดทรุดโทรมไป ใจเราก็เกิดความ เศร้าหมองเกิดความเสียใจ เช่นภาชนะ ที่เรารักที่เราชอบแตกหัก สักชิ้นหนึ่ง ใจเราก็เสียใจเศร้าใจ บางครั้งความเสียใจความเศร้าใจ อาจจะเป็น ตัวที่ทำให้เกิดปัญหาอย่างอื่น ตามมาก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาโดยความ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรา มีความสันโดษ ยินดีพอใจกับสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราได้ คลายความยึดมั่นถือมั่น ต้องทำใจให้หนักแน่น อย่างเช่น นางมัลลิกา ซึ่งเป็นภริยาของ พันธุละเสนาบดี เสนาบดีของพระเจ้า ปเสนทิโกศล นางมัลลิกากับพันธุละเสนาบดีนั้นมีลูกเป็นลูกแฝด ว่ากันว่ามีถึง32 คน พันธุละเสนาบดีนั้นเป็นคนที่มีความเที่ยงธรรม ก็ปรากฏว่าคราวหนึ่งนั้น ไปเห็นการตัดสินคดีความของ พวก ผู้พิพากษา ตัดสินคดีความคนที่ถูกให้ผิดคนที่ผิดให้ถูก เพราะอาศัย สินจ้างรางวัล คนก็มาร้องพันธุละเสนาบดี พันธุละเสนาบดีก็ตัดสินใหม่ ตัดสินตามความเป็นจริง พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลยมอบหมายภาระการพิจารณาคดีต่างๆให้กับพันธุละเสนาบดี พวกผู้พิพากษาข้าราชการส่วนอื่นที่ เสียผลประโยชน์ ก็เลยพยายามที่จะ ใส่ร้ายวางยาพันธุละเสนาบดี จนท้ายที่สุดพระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นเกิดความ หวาดระแวง พอหวาดระแวงแล้วก็วางแผน ปลงชีวิต พันธุละเสนาบดีพร้อมทั้งลูกทั้งหมด แกล้งสร้างสถานการณ์ว่ามีโจร ก่อกบฏ ที่ชายแดนแล้วก็ส่งไป แล้วก็ส่งทหารตามไป ฆ่า พันธุละเสนาบดีพร้อมทั้งลูก ในวันนั้นนางมาริกาได้เลี้ยงพระ นิมนต์พระสงฆ์มีพระ สารีบุตรเป็นประธาน ตอนเช้าก็มีคนส่งจดหมายมา ส่งจดหมายมาแจ้งข่าว ในขณะที่นางกำลังจะเลี้ยงพระ พอนางมาริกาเปิดจดหมายดูเห็นข่าวแล้วก็ เอาจดหมายใส่กระเป๋าไว้ ได้เวลา เลี้ยงพระ ดูแลพระสงฆ์ ในขณะนั้นมีสาวใช้คนหนึ่งทำ ภาชนะหล่นแตก พระสารีบุตรเกรงว่า นางมาริกานั้นจะ เกิดความ คิดเกิดความวิตกเกิดความกังวล ทำบุญแล้วทำไมมีเหตุการณ์ ทำให้เสียของทำให้ของแตก พระสารีบุตรก็กล่าวบอกว่า สิ่งที่มีความแตกเป็นธรรมดา แตกไปแล้ว อุบาสิกาอย่าคิดอะไรเลย อย่าไปเสียดมเสียดายมัน ของทุกอย่างมันแตกได้ อันนี้คือมองถึงจิตใจของคนทั้งหลาย ที่มีความยึดติด พอมีอะไรแตกมีอะไรทำลายก็ เสียดายของ นางมาริกาก็เรียนพระสารีบุตรว่า แค่สิ่งของแค่นี้โยมจะเสียใจไปทำไม แล้วก็ควักจดหมายมาว่า เรียนพระเถระว่า ขนาดสามีขนาดลูกโยมเนี่ย ถูกฆ่าตายพร้อมกันนิโยมยังไม่ หวั่นไหวเลย ทั้งหมดทั้งมวลนั้น ที่นางมาริกาสามารถนิ่งได้ สามารถไม่หวั่นไหว สามารถไม่เศร้าโศก เพราะความสูญเสียบุคคลผู้เป็นที่รักได้ เพราะ การยึดมั่นในพระศาสนา การเรียนรู้ตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกสิ่ง อยู่ภายใต้ของอำนาจของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะฉะนั้นความสูญเสียความพลัดพรากเป็นเรื่อง ปกติ ธรรมดา ที่จะเกิดขึ้นแก่คนทั้งหลาย เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์สอนให้เราพิจารณาปัจจัยสี่ก็เพื่อไม่ให้เกิดความยึดติด ว่าสิ่งนี้เป็นของเรา ให้พิจารณาว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้น ของดีๆแท้ๆพอมาถึงเราเพราะนั้นกลายเป็นของน่าเกลียดโสโครกไป เราจะไม่ได้ยึดติดในจีวรเครื่องนุ่งห่ม ในอาหารการกินในที่อยู่ที่อาศัย ในยูกยารักษาไข้ แม้ในความเป็นฆราวาสถ้าเราพิจารณาได้อย่างนี้ เชื่อเหลือเกินว่าความยึดติดความยึดมั่นในสิ่งต่างๆของเรานั้นก็จะคลายไป เมื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลง ความทุกข์ความโศกความเศร้าเสียใจก็จะที่มากก็จะน้อยที่น้อยก็จะคลายไป นะครับ นี่เป็นบทพิจารณาบทแรก ก็คือธาตุปฏิกูละปัจเจเวกขณะ พิจารณาปัจจัยสี่ โดยความเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ และก็พิจารณาปัจจัยสี่โดยความเป็นของปฏิกูลน่าเกลียด โสโครก เพื่อจะคลายความยึดมั่นถือมั่นนะครับเอาวันนี้ขอถวายเพียงแค่นี้